โอ้บรรยากาศ โอ้ หาแรปมาก จังบ่ หนาเรียบ
เอ้ย
มาได้ใส่เลยพี่
เอ้ยมาแตะเงื่อนหมดแล้ว เอ้ยอัน หมดมียาสูบยาสูบเนี่ยบ่สู มีบ่โอ้แก่เนี่ยนะ
กับพ่อมีอยู่นี่ดิ
โอ้ย โอ้ยเมื่อยเว้ยจะสูบยาขนาดเลย มันบ่มียาม่วนยาหยังในบ่สู ยาสูบยาซ่องบ่มีบ่ฮึ บ่มีผู้ใดมีบ่
มีอยู่
เออกัดมาแหน่จักตัวเนี่ยเป็นหยัง
เอา
อุ้ยนี่ฟ้าประท่านสวรรค์ชัดๆเลย โอ้ยกากขนาดเอาไป อืม อันครูบามีไฟแช็กบ่
ให้เช็คอีก
เออ
โอ้โหมีอยู่มี
โอ้ ยแก้วครูบา โอ้ หอมเว้ยอุ้ยเอาไปนี่นี่ยังหอมเก็บไปก่อน้
โอ โอ้หัวหน้า
อืม
เจ้านี่พกแต่ปอดอีแล้วเจ้าเนาะ
เฮ้ยจมเป็นหลายซ้ำนิดนึง
เอ้าแก้วเขาเนี่ยกินไปเบิดเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ย
อ่ะไม่ไม่เราที่เจ้า
เออบักเมฆเพื่อนมึงมีอันวีฟีบ่วะ
ไม่ตือวีฟิ
โอ้ยวีฟีมึงบ่จักทีเดียวนี่นะ
วีฟิ ไวไฟนะบ่
เออนั่นล่ะไวไฟนั่นล่ะ
โอ้ยกูไม่ได้ติด
เอ้าอันนั้นเนี่ยสัตว์อะฮอตสปอตเนี่ยสัตว์มีบ่
ไม่ตือฮอตสปอต
ฮอตสปอตมึงบ่จักติโอ้ยอันที่มันปล่อยให้เข้าหากันในโทรศัพท์มันน่ะ
ฮอตสปอต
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 เออฮอตสปอตกับฮอตสปอตมีบ่
เออมี
เอามา
ยากแค่มึงเนี่ยปะ เฮ้ย เอาเปิดแล้ว
รหัสได้สั่น
เจ็ดแปดตัว
กูบ่ได้ถามว่ามันมีจักตัวกูอยากรู้ว่าในรหัสน่ะมันมีอีหยัง
เจ็ดแปดตัว เลขเจ็ดนะมีแปดตัว
ว้าว่าของฉันกับใครเนี่ยฮ่ามึงเลขเจ็ดแปดตัวมา
แมน
เออโอเค
โอ้ยากอีดิมึงนี่
ว่าให้กูเข้าใจผิดเบิดเลยซุ่มนี่ โจอี้น้อง
ครับพี่
อืม
เจ้าเป็นหยังครับ
เอ้ย
อะไรกัน
อืม
เจ้าคันคอเหรอ
อืม
อันนี้เหรอ
ว้ายบักห้าขวบมึงไงนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นน่ะ
อ๋อเจ้าก็บ่บอกเนาะ
โอ้ ยเนาะ
อ่ะ
โอ้ย
สุดยอดดีๆนะเจ้านี่เนาะมาฮอดสูบยาสูบยาแล้วก็กินเหล้าต่อ สุดยอด
ว่ามันคือแดดเหรอวะเมฆจัดการดูเมฆบ่ไหวอะได้แต่กูเนี่ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยากตายแต่มึงผู้เดียวเลยเนาะ
อืมจะจมเป็นไร
โอ้หาความเอ้ย
อืม อ่ะ
ได้การ
เฮ้ย ห่วย อันสู ผู้ใดมีทานศาสตร์บ่ ทานศาสตร์นะนะมันเป็นก้อนคือลือคือลือฮะนะสูมีบ่ผู้ใดมีนะ
Power bank
เออนั่นแหละอันพามาแบ่งกันละ
ข่อยมีอยู่
เอามาที่ละขันมีก็ได้เอ้ยเนาะ เอ้ยพร้อมสายพร้อมคักขนาดเลยกูบ่าเอ้ยจังสีได้ไหม เอ้ยเว้ย โอ้แน่นอนเว้ยเฮ้ย ห่วย มันแบตเบิดได้นี่กูบ่า สู้บ่พ่ออันมีนั่นนะบอกว่าอัน ปลั๊กไฟมีบ่ปลั๊กไฟเออปลั๊กไฟปลั๊กไฟมีบ่ปลั๊กไฟ เฮ้ยเมฆเพื่อนมึงพอมีปลั๊กไฟบ่วะพอได้ชาร์จแบตนะกูบ่า เฮ้ยจมไหลหามึง เอาเว้ยหาขวมึงกูจืนเบิดว่าช็อตหัวกูจะเป็นอย่างนี้เฮ้ยยังสีได้ไหมปลั๊กไฟมาแล้วป่ะนี้ มีสายชาร์จป่ะ สายชาร์จอืมจังสีตัวว้าว พร้อมเลยแบบนี้เข้าแล้วบาทนี้ได้การ เฮ้ย
แลบ
หืม
มึงมีตัวแน่มึงมานี่ฮัน
หืม สำนีหนึ่ง มีเบิดเดียวกัน ห่วยเมฆมืดแล้วได้นี่มึงว่าเปิดไฟบ่เปิดไฟทำไม ไหล
เอา กินแก้วคุยแล้วบ้านี่
อืมน้อยเดียว เมฆ พวกกูห่อนวะมีพัดลมบ่วะ
อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ หมู่เข้ายังอยู่ใดไหมยากกันนะมึงเนาะ
อืมน้อยเดียวนะ
อีกะอีดีวะ
เฮ้ยจมไหล
ลีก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 ยากอีมึงนี่
เฮ้ยเว้ยโอ้สองโตเลยบาทเนี่ย
เอา ด็อกเตอร์ลีกดูลีกดูโอ้เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยนะเอาจัดมาเด้อ
เอาถึกแล้วบาทนี้
อืมใส่เนี่ยใส่เนี่ย
เอา
จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อย
เอา
กูบอกให้มึงใส่มันเปิดใส่
ก็ที่บอกจุบดีเอา
อืม อืมน้อยเดียว
เป็นตำเมื่อยเนาะเจ้านี่เนาะไอ้เมฆ
อยากเมื่อยอยู่เลย มันยากนะบ้านเดียวนี่เลย
อืม น้อยเดียว
เอ้า เหล่าเบิร์ดไหมครับไอ้
เราเบิด
ก็ออกเงินกันซื้อเลยเฮา ไม่ยาก
เออ
เออฮัลโหล ว่าผู้ใดโทรมาวะ ฮัลโหลว่าสัญญาณบ่ดีเลยวะฮัลโหลได้ยินบ่ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินบ่ ไอ้ว่าจังไดเนาะ
ไปไหวๆเลยว่ะ
ก็อยากนักอยู่ดิ
อยากแย่อยู่เลย
คือเป็นแนวนั้นคือ เอ้ยข่อยมีอยู่สามบาทไอ้
เด้อเอาติงกับสาวคือกันเอ้า
อ้าว
สาวบาท
เดี๋ยวข่อยไปซื้อเนาะแล้วก็เดี๋ยวข่อยซื้อกับแก้มที่เหลือ
โอเค
เออเออเออ
เออเออเออซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละ
โอ้ เหล่ามาปุ๊บเจ้ามานั่งปั๊บเลยเนาะ
อืมจังหวะบันไดตัวจังหวะบันได
อืม แซ่บอยู่บ่ลูกพี่
โอ้ นิ่มขนาดเลยสุดยอด
อันเจ้าคุยโทรศัพท์กับไผฮื้อว่างั้นนะ
โอ้ยคุยน้ำเมียแหละแต่มันยากยากยากแต่น้ำผู้อื่นยากแต่น้ำชีวิตผู้อื่นยากแต่น้ำกูไม่ได้มันคือบทช่วยเจ้าของเนี่ย
แมน
ว่าเขาใจคือกัน
ยากอีหลี
เมียกูบอก
มึงอะไร
เอ้ยน้อยเดียว
มันหลายน้อยรวมกันก็เป็นหลายได้พี่เอ้ย
อืม
อืม
อย่าจมอย่าจม บ่มีแจววะใส่แจวได้เป็นหยังแจวบ่บ่มีแจวบ่แซ่บเลยเนี่ยเร็ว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 ก็หั่นเนี่ยเป็นหยังเนี่ย เออ อืม กูว่าเฮือนมึงมันก็เงียบแต่วะมึงบ่มีลำโพงลำโพงมาเปิดพอได้มียาวจักหน่อยบ่มีได้บ่
มันสิเสียงดังหนวกหูชาวบ้านเขาแหละ
อืม น้อยเดียว มันต้องมาน้องอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้กูมีเด้
โอ้ยลำโพงพอสนะมึงจะมาเปิดให้ยุ่งฟังบ่น้อยๆเพราะสำนันน่ะมึงบ่มีแบบบ๊บบั่มคือลือใหญ่ๆแน่บ่แบบมีแบบไม้บักอะโหลน่ะนะเอามาห้องเพลงมันม่วนๆน่ะเป็นหยังมึงบ่เห็นมันเงียบมันเหงาเนี่ย
มึงนี่ยากเลยดีเนาะ
น้อยเดียว เอ้ย อ้าวคือมันม่วนแต่ว่ามื้อนี้วะ ขออย่าทำไปลองนะมื้อนี้นะ เอ้ยเข้าทางขนาดเลยเฮ้ยเอ้ยเอ้า
นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีผัวงามงอนกะสางมาตัวให้อายหลงเสือในคนของนาง
เฮ้ยเอ้
ว่าเจ้าบ่ทัน
ยเอ้
มีไผได้ควงแสงกันสวัยตัวอายเพ้อใจไปนอนกับนางเธอมากับผัวเปิดตัว
ยเอ้ย เฮ้ยหามเอ้ย เฮ้ยเกือบขาดแม่มเอ้ยบาดเนี่ยยังไงเนาะกูเนาะ แม่มเอ้ยหาขวมเอ้ยมึงมีเกือบสำรองจะครูนะบอกว่า
บานี่ ตั้งแต่มึงมา ตั้งยากไอ้ดิมึงนี่
น้อยเดียว
โอ้ เอา
เอ้า
ตั้งยาก
โอ้ไอ้เมฆ จะหน่อยข่อยนะเมื่อดิ บ่ไหวเมาหัก
เออกูก็ได้เมื่อคือกัน ไอ้อองไปเมื่อน้ำเจ้าด้วย
โอเค
สุดตัวที่เมื่อแล้วอ่ะ
ข่อยอยากเมื่อแล้วข่อยบ่ไหว
เมาแล้ว
บ่ไหวน้ำลาวเนี่ย น้ำไอเล็บเนี่ยค่อยบ่ไหวน้ำลาวอีหลีมันอยากซุดอยู่ดิมันซุดแยกนะมันซุดขี่ซุดตดอ่ะกินเหล้าน้ำลาวบ่ได้อีหลี แย่อยู่แบบนี้
ถ้าลึกอีหลีเจ้านะ ข่อยเสื้อเจ้าเลวเกินเบอร์แห้งอีหลี
ไอ้แหลบ ข่อยเนี่ยเป็นเด็กหน่อยดิแต่มือนี่นะข่อยขอเว้าเลยทอดข่อยว่าเจ้าเนี่ยแบบสดอีหลีเหล่านี่ก็ฟรีกินนะลูกสิ้นนะขอไอ้นี่ไปซื้อนะดูนี้กระไพอย่าสูบอีกสายชาร์จ power bank เจ้าก็ยืมข่อย <laughs> ข่อยเงือ
แลบ กูว่าไอ้หนามหมูเด้อ มึงจะเครียดกูเด้ มึงนี่มันเกินเลเวลอีหลี เกินกูเป็นห่วงมึงเด้อีหลีมึงไปก็เลยมึงเฮ็ดแบบซีเด้อ ยังพวดอยู่โอ้หนัก
พวกสูนี่เนาะ ซ้ำนี่ก็บ่ได้ไหนเดียวก็บ่ได้พวกมึงนี่จำไว้เลยพวกมึงทุกตัวจำไว้เลย กูสิบ่ยุ่งกับสูอีกกูสิบ่ยากกับสูอีกแล้ว กูสิบ่ยากกับสูอีกแล้ว เฮ้ย
ข่อยเมื่อก็เด้อสันเด้อ
อ่า
เจอกันได้
ครับผมโอเคครับโอเค
ไปกูเด้อขอกระได
ครับผม
เอาเลยพี่ไป
อ่าโอเคเจอกัน แล้ว มันดึกเลย มึงก็ห่อเมื่อ
เออกูสิเมื่ออยู่นี่แหละ มึงอย่าเล็งกูไหล
ไป เมื่อกูก็ที่นอนแล้วกูเมากัน
เฮ้ย เมาเถอะวะ เฮ้ยห้ามเลย แม่มึงเอ้ยน้ำมันไหนเดียว เฮ้ย เฮ้ยเว้ย เพี้ยน ยันรถมาสู่กูเนี่ย น้ำมันกูเบิด
เกินเลเวล
น้อยเดียว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะฮะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะท่านผู้ชม